สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ครับไซด์ก้อยครับต่อการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละสามคู่ครับเรามีนัดกันทุกวันนะครับเราจะวิเคราะห์ฟุตบอลกันวันละสามคู่เน้นๆครับตรงนี้สามคู่ในเรื่องมาจากอังกฤษสองคู่หนึ่งคู่มาจากลาลิกาสเปนครับโดยคู่แรกไปอังกฤษกันก่อนเวลาสองทุ่มตรงนะครับไปดูบอร์นมัธครับทีมอันดับสิบวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับทีมอันดับสิบเอ็ดครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นไบรตันเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับบอร์นมัธเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะวูฟมา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางไบรตันไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอสองแพ้สามเกมล่าสุดแพ้ซิตี้เละเลยครับ สี่ศูนย์ ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับบอร์นมัธวันนี้หน้าต่ำจะมีทางจัสตินไคลเวิร์ดครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโดมินิกโซลันเก้ครับส่วนทางไบรตันตรงกลางอันซูฟาติครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเดนิแดนนี่เวลเบกครับก็ต้องบอกว่าบอร์นมัธเพิ่งจะปลดล็อกคลายกลับมาชนะได้นะครับกลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งแถวนี้ได้เฝ้าบ้านด้วยต้องมาเจอกับทางไบรตันที่ออกทะเลลึกออกทะเลอย่างลึกเลยนะครับไม่ชนะใครมาสี่เกมติดๆแนวรับอย่างรั่วแล้วเกมรุกอย่างฝืดเพราะฉะนั้นบอร์นมัธเล่นในบ้านมั่นใจครับน่าจะเปิดบ้านเชือดเอาชนะไบรตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สองไปดูที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กันในเวลาสองทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูสเปอร์ครับทีมอันดับห้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงนะครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองไปดูวันนี้ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับสเปอร์เนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้นิวคาสเซิลมายับเลยครับ สี่ศูนย์ ครับส่วนทางอาร์เซนอลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดถล่มเอาชนะเชลซีมาในลอนดอนดาร์บี้แมตช์เหมือนกันนะครับห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูวันนี้ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับสเปอร์นี่ตรงกลางจะมีทางติโมแวร์เนอร์นะครับเล่นเกมรุกผสมประสานกับทางซนฮึงมินครับส่วนทางอาร์เซนอลตรงกลางจอร์จินโญ่ครับและหน้าเป้าวันนี้จะเป็นโอกาสของทางเลโนทรอสซาครับ ก็ต้องบอกสเปอร์แพ้เกมล่าสุดแบบหมดสภาพเลยนะครับแถมวันนี้ตัวไม่เต็มเท่าไหร่แม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับต้องมาเจออาร์เซนอลที่ในลีกต้องบอกว่าแรงจริงๆนะฮะแรงจริงแรงจังชนะมาสิบสองจากสิบสี่เกมหลังนะครับจะลุ้นแชมป์นะครับเกมแบบนี้อาร์เซนอลจะพลาดไม่ได้ถ้าจะบี้กับซิตี้นะผมมองว่าอาร์เซนอลอาร์เซนอลดีพอจะบุกมาเฉือนเอาชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเราย้ายไปที่ลาลิกาสเปนกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะฮะไปดูบีอาร์เรอัลครับทีมอันดับเก้าวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางราโยบาเยกาโน่ครับทีมอันดับสิบห้าครับโดยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ บีอาร์เรอัลเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะอาเมเรียมา สองหนึ่ง ครับส่วนทางราโยบาเยกาโน่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะโอซาซูน่ามาสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ บีอาร์เรอัลเนี่ยตรงกลางจะมีทางอเล็กซ์ไบเอน่านะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเกราดโมเรโนครับส่วนทางราโยบาเยกาโน่ตรงกลางออสการ์บาเลนตินนะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางราอูเดอโตมัสครับก็ต้องบอกว่า บีอาร์เอลกำลังแรงนะครับห้าเกมหลังสุดชนะซัดสามนะครับแถมเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีครับต้องเจอทางราโยที่แกร่งไม่เบานะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแต่เกมเยือนคือจุดอ่อนของพวกเขาครับแพ้มาสี่จากห้าเกมหลังแล้วยิ่งไปมองที่ head to head เนี่ยเจอทาง บี อาร์ เอล ที่สนามนี้สามเกมหลังเนี่ยแพ้ทั้งสามเกมเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ บี อาร์ เอล จะแรงต่อครับจะไม่พลาดครับจะเปิดบ้านเอาชนะราโยบาเยกาโนสามประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะฮะสองคู่แรกเป็นอังกฤษก่อนนะครับ คู่แรกครับบอร์นมัธจะเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน หนึ่งศูนย์ ครับคู่สองที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับสเปอร์จะเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอล หนึ่งสอง และคู่สุดท้ายครับที่ลาลีกาสเปนเบียเรียลครับจะแรงต่อด้วยการเปิดบ้านเอาชนะเอาชนะราโยบาเยกาโนสามประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดี แล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ